เออ ไอ้นี้ ปั๊บ โอเคไหมลูก อืม ปั๊บ อู้เนอะอู้เออ เออ เออ ไงล่ะ เออ เออ เออเออ เออ หนูโอเคไหมลูก อืม โอเคไหม อ๋อโอเค นะจะไปไหนดีอ่ะ เออ เออ จะไปไหน โอ้ไปเที่ยวใช่ไหม อ๋อ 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 ไปเที่ยวไหนล่ะ จะไปเที่ยวไหนล่ะ อืม อืม คุยเหลือเกิน เออเออ อ๋อ อ่าวันนี้จะครบสองเดือนแล้วนะ อืม นะพรุ่งนี้ครบสองเดือนใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเป่าเค้กไหมสองเดือนนี้ เป่าขนมโดนัทไหม อ่า อืม อู้ถึง โอเคนะ อ่ะพอแล้วอ่ะ อืม